ครับวันนี้ พวกเราอยู่ที่บ้านสวน Dj Maxon ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เราจะมา small group meeting กันนะที่นี่นะฮะวันนี้นะครับ เราจะ บอกว่าทำไมนะฮะทุกคนนะครับ จะประสบความสำเร็จได้ต้องไปงาน The Star นะครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสิริทองลงประเสริฐนะคะ ทำไมต้องไปงาน The Star เพราะงานนี้จะทำให้คุณรวย โดยที่คุณไม่ต้องพูดเอง คุณอยากรู้ว่าคุณจะรวยโดยที่คุณไม่ต้องพูดเองยังไง คุณต้องไปเข้างาน The Star อย่าลืมพาเพื่อนไปด้วยนะคะ แล้วพบกันที่งาน The Star ค่ะ
ค่ะ ชื่อณัฐวรัตน์ ไทยนนท์นะคะ ตอนนี้ได้เข้ามาเริ่มทำธุรกิจ Jeunesse แต่ว่ายังไม่รู้จะ เริ่มยังไง
This is the nicest looking group I've ever seen, I believe.
แต่ ว่า upline แล้วผู้สำเร็จ บอกว่าให้เข้างาน The Star เพราะฉะนั้นคุณต้องลองเข้างาน The Star ค่ะ เพราะจะรู้ว่าคุณจะสำเร็จได้ยังไง
นะ
Anyone can be a part of Generation Young. Generation
สวัสดีครับ ผมแป๊ะพันล้านจากเชียงใหม่นะครับ ก็ ทำงานฟรีแลนซ์อยู่นะครับ แล้วก็ได้ มีโอกาสเข้ามาเจอธุรกิจเจอเนสนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไงดีนะครับ ก็ ทราบข่าวจาก upline แจ้งมาครับว่ามีงาน The Star นะครับ แล้วก็จะมีผู้สำเร็จมากมายนะครับ ในงานนี้นะฮะ ก็ ผมก็อยากจะเข้าไป เรียนรู้นะครับ ว่าเขาเริ่มต้นทำกันอย่างไรนะฮะในธุรกิจเจอเนส เพราะว่าให้ได้ passive income เดือนละแสนเดือนละล้านนี่ทำอย่างไร ผมก็อยากจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ พบปะกับผู้สำเร็จนะฮะงาน The Star นะครับ เดือนปลายเดือนมีนานี้นะครับ ไม่พลาดแน่นอนครับ ครับ แล้วเจอกันครับ
ครับนั่นก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของนะฮะ ผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจ Jeunesse นะครับ งาน The Star นะครับเป็นฟังก์ชันที่สำคัญที่สุด เป็นระบบที่สำคัญที่สุดนะฮะท่านจะได้พบกับผู้ประสบความสำเร็จทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบในการทำงานนะฮะ เรียนรู้จากผู้สำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตไปคิดเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เราทำงานนะฮะหลายท่านทำงานออนไลน์นะครับ ทำธุรกิจ Jeunesse ยังไม่รู้ว่า งานนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นยังไงทำยังไงในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต่าง รับการแสดงความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ
นะครับ งาน The Star วันที่
คณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองร่วมกับ
29 มีนาคม
วัดศรีธรรมท่องเที่ยวตำบลบ้านฝางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
2558 นะครับ ก็เป็นงานที่สำคัญ ฟังก์ชันที่สำคัญมากนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นนะฮะก็
วัฒนธรรมอำเภอสันป่าตอง และเทศบาลตำบลบ้านฝาง
อย่าลืมนะครับ
ขอเชิญชวนเยาวชนชาย
เพื่อ
อายุ 12 ปีขึ้นไป
สร้างความคึกคักนะครับ
ร่วมบวชในโครงการ
โอ้วันนี้บรรยากาศ
บรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ
รถมาจอดพอดีเลยนะครับ สุดยอดเลยนะฮะวันนี้ที่นี่คึกคักเหลือเกินนะครับต้องไปพบกันที่งาน
ประจำปี 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
The Star ให้ได้นะครับ วันที่ 28 มีนาคม 2558 ครับสุดยอดครับ
เนื่องในวโรกาส ทรงเจริญพระ